Diana and Roma.
จะเลือกอันไหนดี อันนี้หรืออันนี้ ฮะ โอ้ แมวน้อย แมวน้อยช่วยฉันหน่อยได้ไหม มาเร็วมาเร็วอันนี้หรืออันนี้ สตรอเบอรี่เหรอ โอเค อืมอ๋อ วันนี้เธอเป็นผู้ช่วยฉัน ฉันอยากเปลี่ยนชุดจัง สวยจัง อืมอืมอืม แมวน้อยแมวน้อยอันนี้หรืออันนี้ หา แน่ใจเหรอ โอเค อะไรอีก อ้าวรู้แล้ว แท็บเล็ตหรือหนังสือ แมวน้อย หนังสือเหรอ โอเค อะไรอีก ฮะของเล่นใหม่ แค่สองเหรอ ฮะแมวน่ารัก อืมอืมอืมแมวน้อยแมวน้อยช่วยด้วย มาเร็วมาเร็ว อะไรนะทีเร็ก โอเค นี่มันของเด็กผู้ชาย นี่มันของเเด็กผู้ชาย ฮะ น้ำยาทาเล็บของเด็กผู้หญิง ฉันชอบอันนี้ อืมอันไหนดี ฉันชอบสีชมพู ฮะแมวน้อย สีเขียวเหรอ โอเค ฉันไม่ชอบสีเขียว แมวน้อยแมวน้อย ไดอาน่า ฮะเล่นกับโรมาไดอาน่ามาเร็ว แมวน้อยเล่นไหม ออกกำลังกาย โอเค อืม อืม ฉันไม่ต้องการผู้ช่วยแล้ว ฉันอยากตัดสินใจด้วยตัวเอง ฉันชอบชุดนี้ แค่สีชมพู สวยจัง บายบายแมวน้อย ฉันอยากเล่น